สวัสดีครับพวกเราก็วันนี้นะครับ มีเรื่องจะมาเล่าอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้มีถึง4คนเลยนะครับ ที่ inbox เข้ามาถามว่าFusion Autodesk Fusion 360 กับตัว Autodesk Inventor นะครับมัน เราควรจะเลือกมี2ประเด็นมี2ประเด็น เราควรจะเลือกใช้ไหนดี นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ มันต่างกันตรงไหนคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ฮิตมาก เอางี้ <coughs> อธิบายสั้นๆนะครับ สองซอฟต์แวร์เนี่ยเขาค่ายเดียวกัน มันคือค่ายเดียวกันนะ Autodesk Inventor มาก่อนกับ Ecosystem ในรูปแบบที่มัน ขนาดใหญ่เลย รองรับอุตสาหกรรมที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่เป็น Industrial Design จริงๆนะครับผม จริงๆหมายความว่า ครบทั้งระบบ จักรวาลอุตสาหกรรมเลยนะครับ งาน fab งานนู่นนี่ทำได้หมด นะครับ ราคาก็จะสูง เราพูดคร่าวๆก่อน นะครับ ราคาก็จะสูง หลังจากนั้นถัดมาไม่กี่ปี Autodesk ก็สร้างซอฟต์แวร์หนึ่งที่ชื่อว่า Autodesk Fusion 360 ขึ้นมา แต่ก่อนชื่อ Fusion เฉยๆนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้ชื่อที่ถาวรก็คือ Autodesk Fusion 360 ตัวนี้นะครับ ก็ราคาจะถูกลงมานะครับ ถูกลงมา ถูกกว่า Autodesk Inventor เยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะขายตัวเดียวก็ตามนะครับ แล้วก็ แพลตฟอร์มก็จะต่างกัน อย่างที่ผมพูดเสมอๆในคลิปวิดีโอหรือว่าในไลฟ์ก็ตามนะครับ ก็ Autodesk Fusion เนี่ยจะเป็น Cloud Platform นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆ เช่าใช้นะครับ เป็นตัวนำมาเลยเช่าใช้นะ ราคาก็จะถูกกว่า นะครับ พูดคร่าวๆได้ประมาณนี้ คราวนี้มาดูความเหมาะสมแล้วกัน Autodesk Inventor เนี่ย ทำมาเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นบริษัทขนาดใหญ่เลย นะครับผม ไม่จำเป็นต้องใหญ่ก็ได้ ตั้งแต่กลางถึงใหญ่แล้วกันSME ถึงใหญ่เลย ถ้าเรามีงานที่มัน เป็นระบบที่หลากหลาย งาน CAM งาน Shop Drawing งาน Machine Design Finite Element เยอะ คือมันทำได้เยอะนะครับทำได้เยอะ โดยเฉพาะงานที่เป็นdrawing for manufacturing พวกนี้ Autodesk Inventor ตอบโจทย์มากๆนะครับ ตอบโจทย์มากๆ 3D Parametric Solid <laughs> มันหนาว 3D Parametric Solid คือทำได้ครอบจักรวาล นะครับผม Interface ก็ มันอาจ ต้องไม่ใช่ว่าไม่ทันสมัย มันจะคนละแบบกันนะคนละแบบคนละ feeling กับ Autodesk Fusion 360 เนาะ คือมันก็จะทำได้เยอะแล้วก็ กว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆ แต่ Autodesk Fusion เนี่ย ไม่ใช่ไม่กว้าง นะครับ ไม่ใช่ไม่กว้างนะ เขาทำขึ้นมาเพื่อสำหรับ งาน Product Design เราพยายามแยกให้ออกระหว่างคำว่า Industrial Design กับ Product Design นะพวกเรา ในปัจจุบันเนี่ยเรายังมีหลายๆท่านเนี่ยยังแยกคำสองคำเนี่ย ไม่ออกนะครับ Product Design ก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบนวัตกรรม อะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะออกแบบ gift shop นู่นนี่นั่น souvenir หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการออกแบบขึ้นมาเอง นะครับ เพราะฉะนั้นฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันก็มีตอบโจทย์เนาะตอบโจทย์ให้กับเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น Industrial Design เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเนี่ยแน่นอนก็คือมันก็จะกว้างมาก มันมีหลายอย่างงานท่องานเครื่องจักรงานเกียร์ มันก็จะมีฟีเจอร์เฉพาะทางที่ include อยู่ในซอฟต์แวร์เหมือน Autodesk Inventor ก็จะมีเยอะเลย Sheet Metal Finite Element งาน Tube and Pipe Flame Generator ซึ่งพวกนี้ Fusion ไม่มี นะครับ Fusion จะเน้นฟีเจอร์ประมาณว่า ทำได้หลากหลาย เพื่อที่จะรองรับไอเดียสร้างสรรค์ของนักนวัตกร หรือว่าของงานนวัตกรรมอะไรพวกนี้ นะครับผมอยากทำอะไรทำเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมมีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเป็น Product Design นะครับเป็น Product Design คราวนี้มาดูเรื่องราคา คำถาม ก่อนที่จะไปเรื่องราคาก็คือ แล้ว Finite Element บางทีเราก็ต้องใช้ใน Autodesk Fusion 360 ใช่ไหม บางฟีเจอร์งาน CAM งานนู่นนี่นั่น มันก็อาจจะต้องมี Sheet Metal ก็ต้องมี นะครับ เขาก็มีเหมือนกัน แต่ฟีเจอร์ที่มันเป็นเขาเรียกว่าฟีเจอร์ที่ใช้ไม่ค่อยบ่อยอย่างเช่น Finite Element เราไม่ได้ทำเป็น routine เนาะ หรือว่างานที่เป็นงาน CAM 4 แกน 5 แกนพวกนี้ หรือแม้กระทั่งงานที่เป็น Generative Design พวกนี้ บางทีเราอาจจะใช้ครั้งสองครั้งต่อเดือน หรือว่าไม่บ่อยอ่ะไม่บ่อย พวกนี้ ก็กดซื้อ cloud credit ไป หรือว่าซื้อโทเค็นไปเป็นครั้งๆเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วย flexible หรือว่ายืดหยุ่นให้กับ user ที่ไม่ใช้ซอฟต์แวร์ Autodesk Fusion พอสมควร นะครับผม คราวนี้มาดูราคา เดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังเปิดหน้าเว็บที่เป็นทางการอยู่ มันขึ้นเป็นเงินเยนนะ การซื้อใช้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แบบนะในปัจจุบันของค่าย Autodesk นะครับพวกเรา ถ้าเป็น Autodesk Inventor มี 3 แบบเลยก็คือแบบแรกก็คือ Annual Subscription รายเดือน รายเดือนนะ มีรายเดือนนะครับ 34,000 อันนี้ราคาน่าจะเป็น price list นะ 34,925 เยนเดี๋ยวผมแปลงก่อน เดือนละตีกลมๆเดือนละ 7,000 บาท เดือนละ 7,000 บาทนะครับ อันนี้คือ Autodesk Inventor นะ Annual Subscription ก็คือ เท่ากันทุกๆเดือนไปเลยนะ 7,000 บาทเนี่ย นะครับ แต่เราก็ต้องซื้อเขาเรียกว่าอะไร ถ้าจะได้ราคานี้ก็คือต้องซื้อเลย 12 เดือน ก็คือจ่าย 70,000 ต่อปี เอาง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเป็น monthly subscription ก็จะกลายเป็น ก็คือเดือนนี้เรามีงานเราก็จะใช้ 1 เดือนใช่ไหม เดือนถัดไปเราไม่จำเป็นต้องดีไซน์งานใหม่ เราอาจจะไม่ได้เช่า เราก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็เป็น monthly subscription 5,000 เฮ้ย 52,000 53,000 เยนแล้วกัน แปลงให้ เดือนละ 10,500 บาทอ่ะตีกลมๆตอนนี้ 10,500 บาทนะครับ เดือนหนึ่ง เสร็จแล้วมันจะมีอันหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นการซื้อโทเค็นเนาะ ก็คือสำหรับคนที่มีโทเค็นอยู่แล้ว เราสามารถใช้โทเค็นมาซื้อได้นะครับ เขาเรียกว่า Flex เนาะ เป็นการซื้อแบบ Flex เนี่ย เป็นการซื้อแบบ Flex ก็คือใช้ 8 โทเค็นต่อ 1 วัน เราก็ไปดู rate ดีๆนะ ไปดู rate การซื้อโทเค็นแล้วก็ 8 โทเค็นเนี่ยมันเท่าไหร่ ใช้ใน 1 วัน เราก็ไปบริหารจัดการเอานะครับ อันนี้ความยืดหยุ่นของ Autodesk Fusion นะครับ Autodesk Fusion ก็เลยเหมาะกับคนที่เป็น Product Designer นะครับ เป็น Product Designer โอเคไหมเราอยากเดือนนี้เราใช้งานเดิมในการผลิต หรือว่าผลิตเราก็ไม่จำเป็นต้องเช่าเดือนถัดไปโหมันยืดหยุ่นมาก แล้วก็ราคาจับต้องได้ ใครจะว่า Fusion แพงเนี่ย ผมว่าไม่แพงนะ เดี๋ยว EP 2 จะมาเล่าให้ฟัง จะมาเหตุผลให้ว่าทำไมมันถึงไม่แพงนะครับ คราวนี้มาดู Autodesk Inventor นะ Autodesk Inventor จะมีอยู่ เมื่อกี้เป็นอะไรวะ เอ้ย เมื่อกี้ Fusion เอ้ย เมื่อกี้ Autodesk Inventor โทษที ไอเดือน ปีละ 70,000 เนี่ย ก็คือ Autodesk Inventor นะ เป็นแบบ annual subscription monthly subscription ก็คือเดือนละ หมื่น เฮ้ย งั้นแสดงว่า Fusion ก็ถูกกว่านี้สิเช็คก่อน Fusion 8,000 เยนถ้าเป็น annual subscription 8,500 เยน ผมแปลงให้ก่อน เฮ้ย เดือนละ 1,700 หรอ เดือนละ 1,700 นี่คือต้องจ่าย 12 เดือนเนาะทีเดียว ก็ 17,000 อันนี้เป็น Autodesk Fusion Design นะครับ Autodesk Fusion Design ก็คือใช้งานได้เลยปกติ แล้วก็ถ้าเป็น Fusion for Manufacturing อันนี้เป็น Annual เหมือนกันนะ เขามีแบบเดียวเลยก็คือ Annual Subscription เนาะ20,000 Fusion for Manufacturing เนี่ยจะเป็น งานที่มันมีงาน CAM CAD CAM แคร์ได้บางส่วนนะครับ เดือนละ 20,000 เยน อุ้ย เดือนละ 4,000 3,960 บาท แต่ต้องจ่าย 12 เดือนทีเดียวนะ แล้วก็แบบ ไม่มี มีเป็นแบบ อันนั้นเลย พูดง่ายๆคือ annual subscription เนาะก็คือ จ่ายเท่ากันทุกเดือน แต่คุณต้องจ่ายครั้งเดียว 12 เดือนนะครับ ก็ยังไม่แพง Fusion for Design แบบที่ 3 นะ Fusion for Design ก็จะมีพวกงานอะไรแบบหนึ่งนะ เข้าไปเช็คได้ มันก็จะมีพวก Simulation Generative Design มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยก็คือ 21,780 เยน เดือนละ 4,300 บาท ก็ตกปีละ 40,000 บาท โดยประมาณ คำถามคือคุ้มไหมนะครับสำหรับฟิวชั่นผมบอกเลยว่าแตะต้องได้มากราคานี้จริงครับแตะต้องได้มาก ผมพูดถึงความต่างไปแล้วเนาะถ้าเป็นฟิวชั่นก็เหมาะสำหรับ Product Design หรือว่างานอุตสาหกรรมที่เป็น Machinery Design อันนี้ทำได้แน่นอนนะครับ งาน Manufacturing ได้แน่นอนใครที่แบบจะรับงานนอกนู่นนี่นั่น หรือว่าจะทำอาชีพที่ 2 3 คือทำงานเสริม หรือว่ามี product ที่เราอยากจะดีไซน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาออกมาขายในอุตสาหกรรม เราก็จำเป็นจะต้องมีซอฟต์แวร์ที่เป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับคำถามคุ้มไหม รับงานเดียวผมก็คืนทุนแล้วนะฮะ เอาตรงนะถ้าเป็นงานพวกดีไซน์พวกนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น Autodesk Inventor ก็คือ ราคาก็ไม่ต่างกันมาก สูงขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ สูงขึ้นมาหน่อยนึง แต่เขาก็จะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของ monthly subscription อย่างเช่น เดือนนี้เราเช่า แล้วก็เดือนหน้าเราบอกว่า เราสามารถใช้ CAD file หรือว่าใช้ output เดิมทำงานต่อได้ เราไม่จำเป็นจะต้องดีไซน์ตัว Product ขึ้นมาใหม่ ก็ยังไม่ต้องซื้อ เดือนอีก 2 เดือนนะข้างหน้า เราบอกว่ามีงานที่ต้องดีไซน์ขึ้นมาใหม่ เราก็ค่อยไปเช่าใหม่ ยืดหยุ่นมากนะครับ พวกเรายืดหยุ่นมาก easy สุดๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ CAD ของ Autodesk ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์ คราวนี้ คือเข้าใจว่า 3-4 ท่านที่ ถามเข้ามาเนี่ย คือก็เป็นประมาณเหมือนกับ ทำงานนะครับ จะเอาไปออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็ เอาไปขายเนาะ คุณทำถูกต้องแล้วนะครับ ที่จะหาซอฟต์แวร์ดีๆ หรือว่าราคาไม่สูง แล้วก็สามารถตอบโจทย์งาน อุตสาหกรรมของเรา หรือว่างานที่ เขาเรียกว่าอะไร ตอบโจทย์ไอเดียของเราแล้วกันนะครับ ตอบโจทย์ไอเดียของเราแล้วกัน ในการที่จะผลิตตัวงานขึ้นมา แล้วก็เอาไปขายได้จริงๆนะครับผม เพราะว่างานพวกนี้มัน ค่อนข้างที่มีมูลค่าอยู่แล้ว เป็นงานที่มีมูลค่านะครับ เพราะฉะนั้น การซื้อซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์เนี่ย ผมว่า ถ้าเป็นแบบเช่าเนี่ย มันเริ่มมีความคุ้มค่ามากขึ้น ก็จะต่างจากสมัยแต่ก่อนนะครับผม โอเค อันนี้คือผมมาเล่าให้ฟัง เอาเป็น pattern ง่ายๆเลย นะครับ ว่า มันเหมาะกับใคร Autodesk Fusion 360 กับ Autodesk Inventor นะครับ ถ้าท่านใดกำลังตัดสินใจว่า เราควรจะไป way ไหน หรือว่าเอาไปทำอะไร หรือว่าจะจ่ายเงินเพื่อซอฟต์แวร์ตัวไหนนะครับ จ่ายแบบไหนก็ถามเข้ามาได้ อันนี้ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ ดึกละ พูดเสียงดังก็ไม่ได้ด้วย นะครับ ก็โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า งานดีไซน์หรือว่างาน Product Design เนี่ยมันสามารถเป็น job เสริมให้เราได้ยังไง หรือว่าสามารถสร้างรายได้อีกทางนอกเหนือจากงานประจำของเราเนี่ย ได้ในรูปแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันมีความสำคัญแบบไหน แล้วก็ มันมีความคุ้มค่าถ้าเราคิดว่า เราลงทุนกับตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ Cat Idol สวัสดีครับ